สำหรับไอ้การวางฐานรากของผมเนี่ยง่ายๆนะครับว่าตอนนี้ผมวางเรื่องไว้ไม่กี่อย่าง นะครับ ประเด็นแรกคือผมต้องมีความโปร่งใส นะครับเปิดเผย นะครับเพราะว่าการที่บริหารหน่วยงานที่มีคนจำนวนมากเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าเรื่องข่าวลือหรือการพูดกันปากต่อปากเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับแล้วสามารถไอการข่าวลือที่เป็นปากต่อปากมักจะไม่ใช่ข่าวดี และมักจะเป็นข่าวที่มีการบิดเบี้ยว ถ้าเป็นภาษานักการเมืองเขาเรียกว่า fake news นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องโปร่งใสเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าลับหลังนะครับการพูดทุกครั้งต้องเหมือนกันทุกครั้งซึ่งตรงนี้บุคคลที่จะเอาข่าวไปขายขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะผมพูดตรงเสมอนะครับ เรื่องที่สองคือผมจะจูงใจ นะครับ ให้พนักงานการทางนะครับพยายามจูงใจพนักงานว่าการเป็นพนักงานการทางพิเศษเนี่ย ถือว่าเป็น privilege นะครับเป็นสิทธิพิเศษที่พนักงานพึงมีพึงได้นะครับ หลักที่3ของผมก็คือว่า ผมจะพยายามดึงศักยภาพ ของพนักงานที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ให้โอกาสดาวรุ่ง ได้แสดงฝีมือ นะครับเพราะว่าผมเองก็ยอมรับว่าผมเองก็เป็นผู้บริหารที่อายุ ก็ถือว่าน้อยโดยเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจคนที่เป็นดาวรุ่งมีไฟแรงๆเนี่ยเขาก็อยากจะมีโอกาสบ้าง ซึ่งการที่ผมจะดึงดาวรุ่งขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นให้ดาวร่วงหรือดาวโรย <laughs> กระตุ้นตัวเองขึ้นมาได้ด้วยนะผมคิดว่านี่เป็น win-win solution และถ้าผมโปร่งใสพอนะกระบวนการการคัดสรรการเลือกคนขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยมีความโปร่งใสผมเชื่อว่าพนักงานไม่มีข้อโต้แย้งนะครับ
จริงๆในเชิงของการสร้าง talent หรือคนเก่งหรือดาวรุ่งหรือที่ท่านว่าเนี่ยนะครับท่านจะมีเวทีไหนในการที่จะปั้นบุคคลเหล่านี้
ซึ่งก็เป็นในทางตำรานะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับก็ผมเป็นผู้บริหารนะครับที่ค่อนข้างจะลงมาคลุกที่หน้างานด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสพนักงานแบบปฏิบัติการ พอสมควร นะครับก็คนแซวฮะว่าผมเป็น ฮ่องเต้ไงไม่รู้ชอบออกหน้าด่าน
ครับ
นะครับทั้งที่อยู่วังหลวงนะครับแต่ตรงนี้มาทำให้ผมได้เห็นเด็กหลายๆคนที่มีศักยภาพ